เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Terraria กันอีกครั้งเราได้จะมาเปิดตำนานใหม่
ไอ้เชี่ยเมื่อ เมื่อกี้กูกับพูดโชว์ไหน <laughs> อันนี้ก็ return อีกแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเล่นจริงจังแล้ว แต่ไม่ไปไหนละ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เชื่อไม่เชื่อ
ใช่ใช่ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลย
อ่ะ
อันนี้ก็
ตอนนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอเต้เนี่ยไปฟาร์มมามันจะสร้างบ้านไว้เดี๋ยวมันไปตายมันคลิปเก่าไอ้เหี้ยกว่าจะได้สร้าง
ผมก็ เออ เออ เอา
ไปดูอ่ะเต้ไปละ
ไอสัตว์ปีรัญญาลงถ้ำดีกว่า อี พี แรกไอ้เหี้ย Terraria กลับมาบ้านเร็วๆเออ
ใช่ปะ
กูทั้งถ้ำไปใต้บ้านแล้วมึงมาเลยไอสัตว์
โอเคโอเค
เออ เราภารกิจวันนี้กูต้องการหาเอ็นวิวก่อนนะ เพราะว่า ไอ้เหี้ยไม่จำไม่ไม่ยังไม่เจอ iron เลยตอนเนี้ย จริงๆนะ คือมันต้องใช้ iron หรือว่าใช้อะไรสักอย่างในการ craft <laughs> คนดู
เฮ้ย
ไม่ตายมีน้ำ
มีมีน้ำแล้วไง ไอสัตว์ไหนมึงบอกกูไม่ตายมีน้ำเหรอฮะฮะ
มึงตายพัดสลามควาย
เอาก็นั่นแหละก็ก็ไม่ได้มีน้ำไง
มันก็ต่อเชือกให้ไง มันก็รีบลงเกินอ่ะ เออ ไม่ตาย
อ๋อ
กูต้องรอมันเกิดอีก ว่าเราเปลี่ยนคอนเทนต์จากลงถ้ำเป็นไปทางซ้ายเลย
ทุเรศใช่ไหม
ไอ้เชือกกูมีลูกธนูอยู่ เออ อะไร ตกตาย อะไรวะ เชือกเขามีมึงตกได้ไง ไม่น่าเลย ไม่น่าโง่เลย อะไรของมึง แทม แต่ได้ทำ
มึงคิดว่าเราตกไปตายปะ
ไม่ตายก็ไม่เหลือ
ก็ copper อยู่บนหัวมึง
แล้วกูจะเอาไปทำเหี้ยอะไร copper อะ
เออ นั่นสิ
ควาย ไปทำเหี้ยอะไร copper
มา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 ไม่รู้ละเอากูลืม
เนี่ยโง่ของจริงไอ้เหี้ย
ลูดี้หรือเปล่าตรงนี้มันลูดี้นี่
รูบี้ไอ้สัตว์
<laughs> ลูบี้อะไร
เดี๋ยวกูต่อ
มันขึ้นไปหามึงผีขึ้นไปหามึง
เอาเลย เอากูตก อ่า ไม่นะ <laughs> อย่าใช้คำว่าคลิปนี้ เอ่อ จะเป็นยังไง ใช้คำว่าคลิปนี้ได้เหี้ยอะไรบ้างตอนนี้ มันกี่นะ
มาแล้วเฮ้ยเออ
มันก็ยังมีผีไหมเนี่ย
กูต่อไงกูตายเนี่ย
ใช่ ต่อยังไงนะ มึงรู้จักคำว่าควายไหม
เกือบ
อะไร อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ ไปเล่นสักยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยอ่ะ
สามสิบไง
เล่นแม่งจนแบบพุงกลางพุงแตก
ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็เหลือสามนาทีเท่านั้นแหละ
เหลือสามเยี่ยม มันก็ตัด
ตัดตอนตายออกอะ
มันก็ตัด ตัดให้มันได้สักสิบนาทีก็ได้ไอ้สัตว์ ไม่ใช่แบบ
ไม่ไม่มีคนดูคนดูเขาชอบดูเราคลิปสั้นๆกัน
ไม่ใช่มาดูกูตายไอ้สัตว์ เฮ้ย
เออเออไอสัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์นี่เป็นตัวยังไง
เหมือนมึงอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่หน้าตาเหมือนมึง
แล้วมึงนี่เป็นแบบไหน
มึงอ่ะหน้าตาเหมือนมึงอ่ะ
หมายความว่ามึงอ่ะมึงไม่ใช่แบบมึงที่เป็นคำถามตัวมึงเนี่ย
ตัวมึงอะเหรอ
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูต้องพูดชื่อจริงพร้อมนามสกุลไหม ไหนวะ
นี่นี่ฟังกูดิ
ไม่ใช่ไหนรูบี้มึงอ่ะ
เอ้า
ตายอีกแล้ว
โอ้ยเต๋เปลี่ยนไบโอมแล้วเนี่ยสีมืดมนลงอ่ะ
<laughs> เรียบร้อย
สัตว์เอ้ย
ไม่มีอะไรแล้วเลย
เดี๋ยวกูจะไหลไปตามน้ำเลย
มันเลยไปแล้วอะตรงนั้นอะ
เออเออมามากูจะไหลไปลงไปตามน้ำ
มึงไปขุดออกสักอันหนึ่งก็ได้แบบพี
น้ำ โอ้โหเอ้า
<laughs> ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนแล้วกูไม่ลงไปแล้วมันเปลี่ยนไบโอมแล้วไม่ลงแล้วตรงนั้นไม่ลงแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งก็บังทางกูอีกเอ้าโดนตามมาอีกกูอีกควายเอ้ย
เออตายกูตาย
มึงรู้จักแพลตฟอร์มไหม
ไม่ กูไม่มีไม้ หรือเคยมีเคยมีตอนนี้ก็มีอ่ะแต่กูไม่ใช่โอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> รู้ดอมาแล้วครบแล้ว
ได้เหี้ยอะไรที่เป็นประโยชน์ไหม
ได้ส่วนใหญ่ได้ปัญญามากกว่า
เก็บปอกกูจะเตียวเฮียบ
มาแล้ว
โอเค
ขึ้นมาดูข้างบน
มันไม่มันไม่มีแร่จริงเหรอตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรเฮ้ยฝั่งซ้ายมันน่าสนใจมา
อะไรปะ
ขุดไปขุดต่อเห็นเปล่าขุดแบบนี้ถ้ำอยู่แถวนี้แหละมะ ขุดมากูนี่ คนยี่เหี้ยทำอะไรก็ได้หมดเลย
นะอะไรนะ
คนดีทำอะไรก็ดีไปหมดเลยเธอกู
เมื่อกี้มึงพูดว่าคนเหี้ยไอ้สัส
ใครพูด ฟังไม่ดีหูไม่ดีคนเหี้ยมึงอะ
อยากจะพูดว่าไปตัดนะจริงๆแล้วแม่งคนตัดมันก็ไม่ตัดมาใส่อีกที
ตัดอะไร
มันชอบตัดที่เหี้ยออก
ใช่เหรอวะ
ใช่มันมีคน
ส่วนใหญ่กูก็ตัดอะไรที่มันฮาๆเอาไว้ไงนะ
อะไรที่มันเหี้ยมันจะตัดออก
อะไรมึงมึงมึง
มันตอนนั้นเปล่าวะ
มึงพลาดพิงอะ
พาดพิงเหี้ยอะไรนี่กูพูดตรงตรงๆเลยเหี้ยมันก็ตัดอยู่คนเดียวเนี่ย
อะไรกูตัดเหี้ยตรงไหนออกมึงอธิบายดิ ฮะ
อ่าฮะ
แล้วแม่งก็มืดตึ๊บเลย
เออ เออ
เอ้า
มึงอยู่ตรงไหนอะ
ไปตายได้ไงอ่ะ <laughs> ไปตายได้ไง
<laughs> กูไม่รู้มึงลงทางไหน
มึงลงมาทางกูอ่ะมันมีน้ำมาไงมึงกูกูลงมาตามน้ำใช่ไง
น้ำมันเพิ่งไหลมามึงไปขุดลบศพสิอะไรเร็วๆเดี๋ยวมันตายซ้ำตายซ้อนกันตรงเนี้ย ลงมาข้างล่างนี่มันมีน้ำอยู่
เหมือนกันอ่ะฝั่งฝั่งไหนเหมือนกันหมดเพราะมันเชื่อมกัน
รู้สึกเหมือนเคย
เฮ้ย
รู้สึกเหมือนเคยมา
กับดัก
เออมีคนโง่ครับ
เฮ้ยกูลืม
ว่าเราอยู่ข้างบนดีกว่าไหม ลงไปดู
โอ้
<laughs> ไปไปสำรวจ jungle กันดีกว่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศอากาศอากาศ อากาศนี่เขาเป็นน้องพ่อใคร โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนาะเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยขวานมานี่
ฟรอดเบิร์น
โอ้ ย
ฟรอด ฟรอด ฟรอดเบิร์น ฟรอตโต้
ตาดูซึมนั่นเป็นไร มึงว่ามาหากูได้ปะ
วับไม่ได้ไม่มียาวับ
มีทอง ตรงนี้มีทอง
ทองนี่
เล่นมาดิ
<laughs> อะไร
มึงก็เล่นมาดิ
กูไม่ได้เรียกเล่นกูก็คิดว่าทองอยู่ทองนี่ ทองนี่ทอง
อ๋อ
ยังเล่นยังต้องเล่นอยู่ไหม ทองนี่ทองทองนี่
คือปัญหาคือกูคิดว่ามันไม่น่าจะกิ้งมาหากูไง
อะไรกับดักเหรอ
กับดักเออกูว่าจะขุดมันทิ้งเผื่อกูลงไปข้างล่างแล้วมันหล่นมาทับกู แล้วกูไปขุดมันแล้วมันไหลมาหากูอ่ะ
อะไรวะมึงโอ๊ย
โอ้
สรุปว่าทองนี่มัน มัน
มันอะไร
มันแพงไหม
แพง
มึงรู้ได้ไง
กูไม่รู้
ไอ้เหี้ยตามตลาดเวียนหกสิบเก้าบาท
ทองปลอมเหรอ
เออ
ชอบว่ะ เฮ้ยอะไรอะ
มึงไปทำไมตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยกูลืม เฮ้ย
<laughs>
อย่านะ มานี่
มันตีไกลนะเว้ย
เออใช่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 
เอาบล็อกบล็อกอุดตัวเองเถอะเชื่อกู
มึงจะตีมาหาน้ำที่กูเหรอมานี่ ส้นตีนมานี่
เก่งเจ๋งไงไอ้เหี้ย
ส้นตีนกูอ๋อ
<laughs>
มันมาอ๋อ
ส้นตีน
โอ้โห
แทมแต่แดมแต่แดมแต่แดมเต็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 ม โอเด้เพื่อนเอ่ยคือจังเคย แล้วทองนี่มันแพงไหม <laughs> นี่ถ้า เอา
เฮ้ยมันแบบมาเก็บของกูหน่อยนะ เฮ้ยมีหีบ ลุด ลุดออกมานี่
เอ้ยเหี้ยผีมาแล้ว
ฉันไม่สนใจ
ว้าบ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 โอ้นี่ไงเราจะไม่เพิ่มเฮ้ย warp กลับเถอะกูว่ามึง warp กลับเถอะกูว่าเราถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะเพิ่มจำนวนหลุมศพซะเปล่ากลับเถอะเชื่อกู
อุ้ยทองขึ้นอีกแล้ว
กลับ
เดี๋ยวขุดทองก่อนทองโคตรเยอะเลย
มึงมีระเบิดไหมในตัวมึงอะ
อันนี้เราขุดออกมาเนี่ย
อะไร
ซีด นะ เขียวๆเรืองแสง
เอาไปใช้ก็ได้มันเป็นมันอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันในการชาร์จคราฟชุดไอ้นักเวทมึงอะ
โอ้มันอยู่นี่
มัน
ตามหลอกหลอนกู มึงมึงมึงกล้าขนาดนั้น
เก่งเจ๊ง
อย่า
กูบอกว่าไงไอ้เหี้ย
มันมันมันมาจากไหน
บอกว่ากลับก็กลับเถอะไอ้เหี้ย
เพราะว่าคลิปนี้มันอาจจะเกินไปหลายๆคนแล้วแหละไอ้เหี้ย
ได้ปะ
ก็จบ
จบปะ
นะอ่ะพูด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 
ทำไมมันจบแบบนี้วะ
พูดปิดพูดปิดไปเลย
สรุปแล้วคือคลิปนี้คือทองแพงนะครับ <laughs> ไปแล้วแค่นั้นแหละ
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートで。